มาวัดค่ายน้อง Prim แล้วไปอยู่มาที่วัดหูอ่ะ
Prim เร็วเก่งเร็ว Prim น้อง Prim
ป้า
เร็ว
กินยาไหมคะ
เร็วเดี๋ยวพี่จะไปเล่าให้ teacher ฟังเร็วเดี๋ยวไปบอก teacher
เอายา
เร็ว
ติดไฟหลอดนิดนึงอ่ะน้องจะเอาลิ้นมาแตะอุ้ยแม่ชิมแล้วเนี่ยแม่ชิม
ชิมดู เนี่ยชิมดู อร่อย
อ่ะงั้นน้องพิม
แม่เอาแม่ลิ้นมา แหววคุณแหววคุณแหวว
พิมนิดนึง
อร่อยเห็นไหมคะเร็วๆค่ะลูก
อันนี้เดียว วันเก่งแล้ว ดอกไม้ไข่ดาวอ่ะ
มะม่วงค่ะ
เพราะว่าตอนแรกๆมาตาเหมือนแบบโรย
ใช่โรยๆนั่นอยู่อัง
ไหวไหมคะลูก
น้องอังลืมตาเร็ว
ปิดปากได้ไหมลูกไอแล้วปิดปากได้ไหมคะ
ถ่ายรูปแล้วลืมตาลูก อังลืมตาเร็วอังลืมตาเร็ว
คุณพ่อจะถ่ายรูปมาอยู่ที่นี่มาเล่นกับเพื่อนๆไงเพราะ Prim ใส่ชุด Prim คิดว่า Prim ไปเช็ดตัว Prim จะไปเล่นอะไร
Prim ไหนปอเปี๊ยะ Prim
ใช่ป่ะ
Prim คะ
ใช่ป่ะ
เมื่อเช้ายังห่อปอเปี๊ยะดีๆอยู่เลย
บอกไหนบอกเปี๊ยะให้ครูขวัญชิมหน่อย เอาไม้ชิมหรือเปล่า วันนี้ปล่อยผมสวยนะคะ งั้นเอาไม้ชิมหรือเปล่าคะ
ทำไมวันนี้เรียบร้อยผิดปกติเนี่ย
นั่งด้วยละกัน เอาแกงแรงๆเลยไหมแรงๆเลยปะเอาไปชนนู่นเลยนะโอเคไหมคะ มันนี่ มันนี่แปลว่าอะไร มันนี่แปลว่าอะไร เฮ้ยไป
ลีโอ
เดียวบอก
ลีโอใส่กระโปรง
โดนนี่แล้ว ลีโอ
ผู้หญิงอะลีโอนะทำไมไม่เอาคุณยายมาด้วยล่ะครับ คุณยายไม่มาเหรอ คุณยายทำอะไรอยู่ครับ คุณยายไปไหนลูก คุณยายไปไหนครับ
เฮ้ย
คุณยายไปไหนครับ เป็นอะไรอ่ะ
ไปนั่งแล้วก็ปั๊บไปนั่งเปกับเพื่อนปั๊บ
เป็นอะไรคะ กางเกงเป็นอะไร เกงเข้าวินเหรอ
ไหมอ่ะ ระวังลูก
น้องฟ้าเข้าวินนะกางเกงเข้าวิน
อ้างน้องอ้าง หันหลังไปทางนู้นหันหน้าไม่ลงไม่เป็นไรค่ะลูก
ลีโอวันนี้ลีโอผู้หญิงนะลีโอ สวยจังเลยอ่ะลีโอวันนี้ลีโอสวยเนาะสวยมาก
ลีโอมาเลย
มงกุฎลืมเอามาเหรอคะมงกุฎอ่ะ ลืมเอามงกุฎมาเหรอ
เอามาค่ะมาค่ะ
เป็นไรอ่ะ นี่ไง นี่ใครคะ เอาไปบอกไหนไม่บอกมาลูก
ต่อเร็วๆ
เติมพลังก่อนเติมพลัง
ผู้หญิงโพสหน่อยค่ะโพสท่าหน่อยเห็นผู้หญิงเนี่ย ใช่
พี่ลืมเอาตรงนี้
ถ่ายวิดีโอค่ะ
อันนี้เป็นแม่ อันนี้ ไข่ส้มตำค่ะ
นี่คนชิมค่ะ
แม่ค้าจะความสากอะค่ะ
ไม่ได้นะ ตอนนั้น
เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่ง อันนี้ตำไทย ของใครก็ได้
เอามือเลยนะคะ
โดนตัดกำลังด้วย หมูยอ
หมูยอพี่
เอาอันนี้ไปไว้
ไม่ใส่
วันไม่มีถุงหรอกไม่มี ไม่มีกินดีๆเลย อย่า